สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อ่านไพ่ดูดวงกับ Channel Ton Gomoot ครับผม ขอต้อนรับผู้ติดตามและก็ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้จะอ่านไพ่ในหัวข้อตามหน้าปกคลิปเลยนะครับ คำทำนายในคลิปนี้จะอยู่ได้ 6 เดือนนะครับ นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูคลิปเนาะเพราะฉะนั้นคุณสามารถ เข้ามาชมคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ หรือที่เรียกกันว่า timeless นะครับ ไม่มีเวลาจำกัดนะ มา คุณได้ไพ่ Ace of Pentacles นะครับ นะ พลังงานของคนขยันเนาะ ช่วงนี้ กำลังมุ่งมั่นตั้งใจ ตัวคุณตอนนี้กำลังมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่คุณกำลังโฟกัสนะครับ ถ้าเป็นเรื่องงานคุณก็กำลังโฟกัสกับงานนะครับ ถ้าเป็นเรื่องการสอบคุณก็ขมักเขม้นเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่จะสอบนะครับ กำลังลงมือทำอย่างหนักหน่วงขยันทำต่อเนื่องกับสิ่งที่ คาดหวัง ว่าจะทำนะครับ สิ่งที่กำลังจะทำสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้คุณกำลังขยันกับมันอย่างเต็มที่เลยนะครับ ไพ่ที่ได้สถานการณ์ที่เข้ามากระทบคุณตอนนี้คือเป็นช่วงแห่งการ คุณได้ไพ่สี่ไม้เท้า ถ้ามีแผนจะแต่งงานก็จะได้แต่งงานนะครับ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ มั่นคง มีความสุขนะครับ สั่นกระดิ่งให้คุณหน่อยคุณได้ ไพ่ ดีนะครับ เป็นไพ่ที่ดีเลยนะ ไพ่ใบต่อไป คุณได้ไพ่ Four of Swords คุณคิดว่า ตอนนี้ คุณคิดว่าตอนนี้นะครับ คุณน่าจะ อยากพักผ่อนสักหน่อย พักผ่อนสักหน่อยได้ไหม อยู่นิ่งไปก่อนพักผ่อนสักหน่อยได้ไหมสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่นะครับ มันจะได้พักไหมล่ะเนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณกำลังขยันเลยเนี่ยคุณจะได้พักไหมเนี่ย หรือว่าเป็นกรณีที่คุณกำลังลงมือทำไปด้วยคือขยันมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำนะครับแต่ว่าในใจคุณก็โอ้อยากพักบ้างจังเลยอะไรแบบนี้ไหม นะครับ เปิดไพ่กันต่อครับ Temperance คุณต้องปรับสมดุลนะครับ ถ้า ด้วยความที่ว่าหน้าไพ่คุณออกมาว่าคุณอยากพักเนาะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็มาสอดคล้องกันอีกว่าต้องปรับสมดุลแล้วแหละ เพราะว่า ดูจากหน้าไพ่เนาะเป็นกรณีที่คุณเนี่ยมุ่งมั่นโฟกัสแล้วก็ลงมือทำต่อเนื่อง ด้วยความที่ว่าทำต่อเนื่องเนี่ย บางทีร่างกายมันล้านะครับ บางทีร่างกายมันล้ามันเกิดสภาวะเครียดนะครับ มันเกิดสภาวะเครียดเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับถ้าคุณรู้สึกแบบโอ้อยากพักจังเลยพักนะครับ แบ่งเวลาพักบ้างก็ได้เนี่ยคุณทำต่อเนื่องมาแล้วเนี่ย คุณทำต่อเนื่องมาอย่างหนักหน่วงแล้วมันต้องมีบ้างแหละ เวลาสัก5นาทีเวลาสัก30นาทีให้คุณได้พักผ่อนนะครับ หรือดีไม่ดีบางคนอาจจะสามารถลาได้เลยนะ อาจจะสามารถลางานได้เป็นวันเพื่อไปพักผ่อนได้เลยนะครับ นะพักผ่อนบ้างปรับสมดุลบ้างนะครับ อดีตของคุณ อดีตของคุณ คุณเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์นะครับ อดีตของคุณนะคุณเป็นคนที่แบบว่าเจ้าเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่ มีไอเดียดีมากๆเลยครับเป็นคนที่ create เนาะเขาเรียกว่าเป็นคนที่หัว create มีไอเดียดีๆเยอะแยะเลยครับแล้วก็ บุคลิกภาพของคุณนะครับเป็นคนที่ บุคลิกภาพดีนะครับไม่ว่าคุณจะชอบแต่งตัวสไตล์ไหนคุณบุคลิกภาพดีในแบบของคุณครับ คือ ถ้าเป็นผู้ชายเนาะคุณจะชอบแต่งตัวสไตล์ street ฮิปฮอปหรือจะชอบ แต่งตัวสไตล์หนุ่มออฟฟิศหนุ่มเกาหลีอย่างเงี้ยนะครับ ได้เลยนะครับคุณดูดีในแบบของคุณนะ แม้กระทั่งบางคนเนี่ยแต่งตัวแบบสายลุยๆแต่งตัวแบบเซอร์เซอร์ลุยๆเนาะ บางคนแต่งตัวแบบเซอร์ยังหล่อนะครับ คุณหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นผู้บ่าวไทยบ้านก็เป็นผู้บ่าวไทยบ้านที่มีเสน่ห์นะครับ นี่ อย่างนี้เลยต้นพูดอย่างนี้เลย ทีนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าคุณที่เข้ามาชมเป็นผู้หญิงนะ ไม่ว่าคุณจะชอบแต่งตัวสไตล์ไหนนะครับ แต่งตัวสไตล์น่ารักน่ารัก สไตล์สาวคาเฟ่หรือจะชอบแต่งตัวแบบชิลๆ ทะมัดทะแมงชิลๆ หรือ คุณอาจจะชอบแต่งตัวแบบ ไฮโซ แบบ สวยหรูสวยแซ่บอย่างนี้นะครับ ได้เลยนะคุณดูดีในแบบของคุณนะคุณดูดีเนี่ย ไม่ว่าคุณจะชอบแต่งตัวสไตล์ไหนคุณก็ดูดีนะครับอันนี้คือตัวตนของ อันนี้คืออดีตของ พวกคุณนะครับที่เข้ามาชม หนึ่งเหรียญอ้าว มีโอกาสเข้ามานะครับ คุณได้รับยื่นโอกาส โอกาสที่ว่านี้ ไม่ว่าจะเป็นโอกาส เรื่องงาน โอกาส ที่จะสร้างเงินนะครับ เป็นการที่ ได้รับอ่ะ ถ้าเกิดว่า คุณ ทำงาน ในงานที่มันต้องมีการไต่ระดับเนาะ อาจจะได้เลื่อนขั้นนะครับอาจจะได้เลื่อนขั้นได้รับตำแหน่ง นะครับ เป็นไพ่ที่ดีนะดีเลยดีเลย มา มาครับ ถ้าเกิดว่า พลังงานหน้าไพ่ที่ต้นพูดมาเมื่อกี้ตรงกับเรื่องราวของคุณนะไปดูกันต่อเลย มาดูกันครับ ไพ่ใบต่อไปอะไรคืออุปสรรคของคุณนะครับ อุปสรรคของคุณคืออะไร ชึบ อันนี้มันหล่นออกมา2ใบนะครับ ไม่เอานะครับเพราะว่า จะเอาใบเดียว ชึบ เอา อุปสรรคของคุณ คุณได้ไพ่ Three of Pentacles นะครับ อุปสรรคของคุณคือ รู้สึกว่ายังไม่ได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเพื่อนร่วมงานหรือเปล่าครับ เพื่อนร่วมงานของคุณน่ะ คุณกับเขาอ่ะยังไม่ได้ร่วมมือกันเท่าที่ควรไหม คุณฉายเดี่ยวมากเกินไปไหม หรือ หนักกว่านั้นคุณทะเลาะกับเพื่อนที่ทำงานหรือเปล่าครับ เนี่ย ในไพ่ที่ขึ้นนะครับ ด้วยความว่าไพ่ที่ขึ้นนะมันเป็นไพ่แห่งการร่วมมือเนาะ มันเป็นไพ่แห่งการร่วมมือไม่ว่าจะเป็นร่วมมือกับ มนุษย์ด้วยกัน ร่วมมือกับมนุษย์ด้วยกันไม่ว่าจะร่วมมือกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ นะครับหน้าไพ่ที่ขึ้นนะมันเป็นไพ่แห่งการร่วมมือช่วยกันคิดช่วยกันทำมีความคืบหน้ามีความเจริญก้าวหน้านะครับแต่ไพ่ใบนี้ตกลงมาที่ตำแหน่งอุปสรรคก็คือ คุณยังไม่ได้ร่วมมือกับเพื่อนร่วมงานหรือกับคนรอบข้างกับ คนที่คุณเกี่ยวข้องด้วยกับสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยคุณยังไม่ค่อยได้ร่วมมือ หรือขอความช่วยเหลือ จาก คนที่เกี่ยวข้องในโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำนี้นะครับ ปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อคุณ คุณเบื่อครับ คุณรู้สึกเบื่อครับ หรือคุณเฉยเมยอะครับ มีคนยื่นโอกาสเข้ามาหาคุณนะ โอกาสนะพุ่งเข้ามาหาคุณนะ แต่ว่า ดูเหมือนคุณจะเฉยเมย ดูเหมือนคุณจะไม่ได้ชายตามองโอกาสนี้เลย ไม่ว่าคุณจะมองเห็นโอกาส ก็รู้แหละว่ามันเป็นโอกาส แต่ไม่ได้สนใจโอกาสเนี้ยนะครับ หรือไม่รู้ตัวเลยว่านี่มันคือโอกาสนะ เพราะว่าคุณมัวแต่โฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณทำ หรือโฟกัสกับสิ่งอื่นนะครับ นี่คือปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อคุณนะ เนี่ยแล้วไพ่ที่คุณออกมานะ ไพ่ของคุณที่ออกมาเนี่ย คุณน่ะได้รับยื่นโอกาสนะครับ มันมีปัจจัย มีสถานการณ์ที่บ่งบอกว่าคุณน่ะได้รับยื่นโอกาสนะครับ คุณจะได้รับโอกาส คุณจะได้รับโอกาส ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องการเงินเนาะ แต่ทีเนี้ยไพ่ตัวเนี้ยในตำแหน่งไพ่4ถ้วยเนี่ย Four of Cups เนี่ย มันขึ้นในตำแหน่งของปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อคุณนะครับ มันหมายถึงว่าโอกาสที่ยื่นมาตรงเนี้ย คุณน่ะไม่ได้สนใจโอกาสนี้นะครับ ด้วยความที่ว่าคุณรู้แหละว่ามันเป็นโอกาส แต่มันไม่ใช่โอกาสที่ฉันต้องการ หรืออีกกรณีนึงก็คือว่าคุณมัวแต่จดจ่ออยู่กับสิ่งอื่น แล้วไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันคือโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นเนาะ เพราะฉะนั้น โอกาสมันมาแล้วนะครับ โอกาสมันมาแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ต่อกันนะครับ เปิดไพ่กันต่อสิ่งที่คุณกังวล คุณได้ไพ่ Strength คุณกังวลว่าจะทำงานยากได้ไหม คุณรู้สึกไม่ข้างในของคุณ คุณไม่ได้รู้สึกเข้มแข็ง คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้เหรอ คุณไม่มั่นใจตัวเองนะครับ ข้างในของคุณน่ะ คุณไม่มั่นใจว่าสิ่งเนี้ย ที่มันเป็นสิ่งยากๆที่คุณกำลังจะทำเนี่ย คุณไม่มั่นใจว่าคุณจะทำได้ไหมนะครับมาครับมาดูกัน เพราะฉะนั้นมาเปิดไพ่ดูกัน โอ้คุณได้ไพ่ King of Cups นะครับ ไพ่สรุปใบสุดท้ายนะครับ แนะนำให้คุณนะครับ ให้คุณปรับเรื่องอารมณ์เนาะ ให้คุณปรับเรื่องความคิดเรื่องอารมณ์นะครับ ตอนเนี้ย คุณทำงานต่อเนื่องมาอย่างหนักแล้วเนี่ย จนคุณรู้สึกว่าอยากจะพักเนี่ย ต้นมองว่าด้วยความที่ คุณทำงานมาหนักแล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยแหละ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเครียดเกินไปทำให้คุณรู้สึกกดดันตัวเองเกินไป เนี่ยแม้กระทั่งไพ่ที่คุณกังวลเนี่ยคุณยังกังวลว่าคุณจะทำมันออกมาดีไหมคุณจะทำมัน สำเร็จไหมคุณจะทำได้ไหมสิ่งที่ทำเนี่ย มันยากเหลือเกินนะครับ ไพ่สรุปของคุณนะครับคุณได้ไพ่ King of Cups นะครับให้คุณนะครับปรับเรื่องอารมณ์เนาะ ให้คุณทำความเข้าใจ ว่า สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันหนักมันยากแต่มัน เป็นไปได้อยู่แล้วครับมันทำได้อยู่แล้วแหละ ที่คุณนอยที่คุณเหนื่อย มันมาจากความเหนื่อย มันมาจากความเหนื่อยแหละส่วนหนึ่งเนาะ ความรู้ที่คุณมีความสามารถที่คุณมีเนี่ยมันมากพออยู่แล้วนะครับ คุณลงมือทำไปเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่ามันยังขาดอะไรอยู่นะครับ ที่คุณต้องพัฒนาเพิ่มนะครับ คุณก็พัฒนาสิ่งนั้น ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ลงมือทำต่อไปเนาะถ้าเกิดว่าเครียดถ้าเหนื่อย ก็พักผ่อนครับ เพราะฉะนั้น สำหรับบางคนนะที่คิดว่ายากเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินเลิกดีกว่าไม่เอาแล้วดีกว่า อย่าเลิกนะครับ อย่าล้มเลิกนะ ทำต่อ บางทีมันอาจจะติดอยู่แค่ ความคิดของเราก็ได้มันอาจจะติดอยู่แค่อารมณ์ของเราก็ได้นะครับ ลองปรับอารมณ์ดูนะ ลองรับฟังเสียง จากภายในตัวเองดู ว่าตอนนี้เหนื่อยตอนนี้อยากพักคุณก็ ไปพักนะครับคุณก็ไปหาอะไรอร่อยๆกินนะครับ ถ้าชอบกินถ้าคุณพักผ่อนด้วยการกินถ้าคุณสามารถผ่อนคลายด้วยการกิน คุณก็ไปหาของอร่อยๆกิน ในเมนูที่คุณชอบนะครับ ถ้าคุณ สามารถผ่อนคลายได้ด้วยการ ไปสัมผัสธรรมชาติด้วยการไปในที่ที่สวยๆนะครับ คุณก็อาจจะหาเวลาแบ่งเวลาแล้วก็ พาตัวเองไปยังสถานที่นั้นๆที่สามารถ ฮีลให้คุณได้นะครับ ที่สามารถเติมพลังให้คุณได้ สถานที่สวยๆสถานที่ธรรมชาติที่คุณชอบคุณไปได้เลยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่สามารถไปได้ด้วยข้อจำกัด ส่วนตัวของคุณนะครับ คุณก็อาจจะนอนอยู่บ้านเนาะคุณอาจจะนอนพักผ่อนอยู่บ้านให้หายเหนื่อยเนาะแล้วก็ ดูสื่อ ต่างๆหรือทำงานอดิเรกต่างๆอย่างเช่นปลูกต้นไม้อย่างเช่นทำงานบ้านทำงานอดิเรก ทำสิ่งต่างๆที่มันช่วยให้คุณผ่อนคลายนะครับให้คุณเยียวยาตัวเองขึ้นมานะครับ ให้มีพละกำลังให้มีแรงใจในที่จะทำต่อนะครับ เพราะฉะนั้น ให้ลงมือทำต่อไปได้เลยนะ มันทำได้อยู่แล้วแหละ นะครับ มาครับเดี๋ยวต้นว่าต้นจะเปิดไพ่เพิ่มให้สักหน่อยแล้วกัน นะครับ เปิดไพ่เพิ่มให้คุณ นะครับ เนี่ย คุณได้ไพ่ Page of Pentacles นะครับ ได้ไพ่หนึ่งถ้วย ได้ไพ่ Chariot นะครับ เปิดไพ่เพิ่มนะครับเปิดไพ่เพิ่มเนี่ย ยังบ่งบอกว่าคุณจะได้รับของขวัญนะครับ คุณจะทำได้นะครับคุณจะได้รับของขวัญนะครับกับสิ่งที่คุณทำนะครับคุณจะได้รับชัยชนะนะครับ การลงมือทำนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะครับจะได้รับชัยชนะนะครับกรณีที่เป็นการแข่งขันนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็น โอกาสใหม่เป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับคุณ เป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับคุณนะครับ แล้วก็จะทำให้ คุณมีอารมณ์ดีขึ้นนะ จะทำให้คุณนั้นแจ่มใสขึ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สิ่งที่คุณกังวลอยู่เนี่ย ให้ปรับเรื่องอารมณ์เนาะให้ปรับเรื่องอารมณ์ให้ปรับเรื่องความคิดแล้วลงมือทำต่อนะครับ มันได้อยู่นะ เนี่ย ถ้าลงมือทำต่อไปเนี่ยคุณจะได้รับ ผลลัพธ์ ที่เปรียบเหมือนได้ของขวัญเลยอ่ะ แล้วก็การลงมือทำครั้งนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะครับ จะได้รับสิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณอารมณ์ดีด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องขอให้คุณ ทำสำเร็จนะครับไม่ว่าคุณกำลังทำสิ่งไหนอยู่นะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ